สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้ครับพาพี่ๆน้องๆมาชมความแรงครับ ของรถแต่ละคันนะครับ มาขึ้นขึ้นบ่อนะครับ ทางชันๆนะครับ มาดูครับพี่น้องมาดูความแรงของรถแต่ละคันครับมันเป็นยังไงบ้างครับ ร้อยเก้าห้าครับโอ้สบายครับ แรงครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูสองร้อยสิบกันบ้างครับ เดก้าเมื่อกี้นี้ล็อกกี้ครับ ผ่านขึ้นง่ายๆครับ นี่ก็ให้ชมนะครับดูครับรถแต่ละคันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ก็แต่งทางใหม่ครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่เอาหินมาใส่ครับ ขึ้นนี้หนืดมากครับนี่ก็คอมมันเร็วครับเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับอีซูซุเดี๋ยวคอยดูนะครับเดก้ามาแล้วครับพี่น้องเดก้าครับสองร้อยสิบแรงนะครับมาครับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับลั่นๆมาดูเดก้าขึ้นบ้างครับเหยียบครับไปครับผ่านไปแล้วครับมาดูเขามันเร็วกันบ้างครับร้อยเจ็ดห้าครับ ไปพี่น้อง นิ่มๆครับ แรงครับความเร็ว ร้อยเจ็ดห้าครับ ไปแบบนิ่มๆเลย อ่ะ ต่อไปก็ล็อกกี้ครับร้อยเก้าห้า ดูล็อกกี้ครับร้อยเก้าห้า รอบเกียร์ก็ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ คลิปนี้ เน้นการขึ้นเนินนะครับของรถ แต่ละรุ่นนะครับแต่ละแรงม้านะครับ ถ่ายให้พี่น้องนะได้ชมกันครับ ต่อไปเรามาดูฮีโน่กันนะครับเดี๋ยวมารอฮีโน่ก่อน อ่ะมาแล้วครับพี่น้อง ฮีโน่ หน้ากากขาวครับ รุ่นพิเศษมาแล้ว อ่ามาดูฮีโน่ครับ ขึ้นบ้าง ยังไงบ้าง อ่ากดเกียร์ครับไปแล้ว อ่า สบายสบายครับ อ่ะ ก็มีกันวันนี้ก็วิ่งกันอยู่ห้าคันนะครับพี่น้อง ห้าคัน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ